บิวลองกินผักกับแจ่วหน่อยไหม
อี เหม็นแบบเนี้ยใครจะไปกินได้อะเอาออกไปนะจะอ้วก อาหารแบบเนี้ยใครมันจะกินลงบิวไม่ใช่เด็กบ้านนอกนะถ้าแม่อยากกินมากเนี่ยก็ไปนั่งกินหน้าบ้านคนเดียวโน่นแล้วก็อย่าเอาเข้ามากินในบ้านด้วยเพราะว่ากลิ่นมันเหม็นติดบ้านเข้าใจปะ
นี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
คุณแม่คะบิวบอกแล้วไงคะว่าคุณแม่ถือของเองเห็นไหมอะกับข้าวน่ากินน่ากินเนี่ยหกหมดเลยบิวเสียดายอะค่ะ
แม่ครับที่หลังมีอะไรอ่ะแม่ก็บอกบิวสิครับบิวเขาเป็นลูกสะใภ้ ยังไงอ่ะเขาก็เต็มใจที่ช่วยแม่อยู่แล้วจริงไหมคะที่รัก
ใช่ค่ะ ไหนๆเนี่ยอาหารเย็นมันก็หกหมดแล้วอะค่ะงั้นเราออกไปหาอะไรกินข้างนอกกันไหมคะบิวอยากกินอาหารญี่ปุ่นอะ
แม่ไปด้วยกันไหมครับ
เออ แม่เขากินไม่เป็นหรอกค่ะไว้เราค่อยแวะซื้ออย่างอื่นมาให้แม่กินก็ได้เนาะไปกันนะคะบิวหิวแล้วอะ
จ้ะ
นั่งนี่พี่
บิว จ้างแม่บ้านใหม่เหรอ ทำไมแก่แก่
แม่ตั้มอะ
ฮะ แม่ผัวเธอ หนีจะบ้านนอกอะไรเบอร์นั้นน่ะ แต่งตัวก็ สกปรกมอมแมมอีขยะแขยงอ่ะ
บิวถึงได้เซ็งแบบนี้ไงคะพี่แอน นี่บิวไม่กล้าชวนใครมาบ้านเลยนะคะช่วงเนี้ยบิวอายอ่ะพ่อแม่บิวเป็นถึงเจ้าของธุรกิจใหญ่โตตั้มมาจากบ้านนอกอ่ะบิวยังพอทนเพราะว่าตั้มอ่ะเขาไม่เหลือเค้าโครงไอ้หนุ่มบ้านนอกแล้ว แต่แม่ตั้มนี่สิคะ
บิว พูดถึงบริษัทอะ บิวรู้ใช่ไหมอะว่าเบสามีพี่ตอนเนี้ยกำลังตกที่นั่งลำบากอะบริษัทที่สามีพี่ก่อตั้งอะไม่มีกำไรเลยอะ
พี่แอนกำลังจะบอกให้ตั้มเนี่ยถอนตัวจากการเสนองานแข่งกับสามีพี่เพื่อช่วยพี่ใช่ไหมคะ เรื่องนั้นน่ะบิวเสียใจด้วยนะคะ พี่แอนก็รู้ว่าตอนนี้บริษัทของบิวก็กำลังแย่ถ้าไม่ได้ดีลเนี้ยพ่อแม่บิวต้องล้มละลายแน่
แหมพี่ก็พูดไปงั้นแหละพี่ไม่กล้าขอให้บิวทำเพื่อพี่ขนาดนั้นหรอก
ๆก็ดีค่ะ ที่รักคะ บิวถามอะไรหน่อยได้ไหมคะ
ว่าไงคะ
แม่คุณจะอยู่ที่นี่อีกนานไหมคะ
ทำไมเหรอบิว บิวไม่โอเคเหรอ
มันก็นิดนึงอะค่ะ แม่คุณอะชอบกินอาหารที่แปลกๆกลิ่นแรงๆบิวไม่ค่อยชอบอะค่ะ
ขอโทษนะบิว บิวช่วยอดทนหน่อยนะ ช่วงนี้แม่พี่ไม่ค่อยสบายพี่ไม่อยากให้แม่อยู่บ้านนอกคนเดียวอะ โรงพยาบาลก็อยู่ไกล ถ้าเกิดอาการแม่กำเริบขึ้นมาเนี่ยมันจะแย่เอา
ก็ได้ค่ะ
งั้นเดี๋ยวพี่ไปทำงานก่อนนะ
บิว
เอาพี่แอนนั่งก่อนสิพี่
นี่แล้วทำไมแม่ผัวแกถึงนั่งกินข้าวแบบนั้นล่ะ
ก็อยากกินของเหม็นๆเน่าๆก็กินที่พื้นไปเลยสิ
ร้ายมากนะยายบิว
เออว่าแต่พี่แอนมาเนี่ยมาทำไมอ่ะถ้าจะมาคุยเรื่องนั้นอ่ะฉันไม่คุยด้วยนะ
เปล่าก็ช่วงนี้เห็นแกเครียดๆอ่ะก็เลยว่าจะชวนแกไปช้อปปิ้ง
โอ้ยไม่เอาอ่ะบิวขี้เกียจเดิน
ถ้าอย่างนั้น มาหาอะไรทำแก้เครียดกันดีกว่า ไม่ต้องออกแรงเดินด้วย
ทำอะไรอ่ะ
ก็คุยกับผู้ชายในแอปไง
จะบ้าเหรอพี่บิวมีตั้มอยู่แล้วนะ
โอ๊ยก็แค่ขำๆเองอะแก้เซ็งแก้เครียดพี่อะก็ทำอยู่ประจำแล้วอีกอย่างหนึ่งบิวก็ไม่พอใจยีแม่บ้านนอกนี่อยู่ไม่ใช่หรอ
ก็ดีเหมือนกันคุยขำๆเนี่ยจะได้กระชุ่มกระชวย
เอาโทรศัพท์มาพี่โหลดแอปให้ <laughs> อ่ะเรียบร้อย <laughs> มีอะไรป่ะ
บิวอย่าทำแบบนี้เลยลูก
ยุ่งอะไรด้วยเป็นแค่แม่ผัวไม่ใช่แม่แท้ๆไม่ต้องมายุ่ง
ไม่ยุ่งก็คงไม่ได้ ในเมื่อตั้มเป็นลูกชายของแม่ การที่บิวทำแบบนี้ ก็เท่ากับเหมือนว่าบิวสวมเขาให้ลูกชายของแม่นะ
โอ๊ย ก็อีกแค่คุยเนี่ยจะมาสวมขงสวมเข่าอะไรฮะป้าประสาท
ถ้าไม่อยากให้ทำเนี่ยคุณแม่ก็กลับบ้านนอกไปสิคะ ไปซะตอนนี้เลยเป็นไงดีคะไปเลยค่ะไปเลยชิวไป ไปสิ ไป
โถ่เอ้ยคนยิ่งรีบๆอยู่ ลืมของซะได้
เอ้า ออกไปสิออกไป
คิดว่าไล่แม่ไปแล้วอะ แม่จะไม่บอกเรื่องนี้กับตั้มอย่างนั้นเหรอ
ขู่ฉันเหรอ
ไม่ได้ขู่ ถึงแม่จะเป็นคนบ้านนอกไม่รู้เรื่องอะไรอะแต่แม่ก็ไม่ยอมให้ลูกชายของแม่น่ะอยู่กับคนใจร้ายอย่างบิวหรอกนะ
คิดว่าทุกวันนี้ที่ตั้มเขาได้ดีเพราะใครไม่ใช่เพราะครอบครัวฉันหรอกเหรอหัดสำเนียกตัวเองซะบ้างนะ หรือว่า อยากจะเป็นตัวถ่วงของลูกชายก็ลองดู
น่าสงสารจริงๆ
สงสารอะไร
ถ้าหนูไม่มีพ่อแม่รวยอ่ะหนูอ่ะไม่มีอะไรสักอย่างหนึ่งเลย ทั้งมารยาทและสมบัติผู้ดีไม่มีสักอย่างหนึ่งเลย
บิว แม่ผัวแกด่าว่าแกเป็นไพร่อะไม่มีสกุลลุนชาติอะ
น้อย
นี่มันเรื่องบ้าอะไรกันเนี่ย
เปล่านะคะบิวไม่ได้ทำอะไรทั้งนั้นอะ
ก็เห็นอยู่เนี่ย
ก็เมียแกน่ะเขาไม่พอใจที่แม่ตักเตือน
แม่เตือนบิวเรื่องอะไรครับ
ก็เพื่อนของเมียแกน่ะ ชวนให้เมียแกน่ะคุยกับผู้ชายคนอื่น แม่ไม่ชอบที่จะเห็นลูกชายคนเดียวของแม่ต้องถูกหลอกแม่ก็เลยห้ามไว้
จริงเหรอบิว
ก็แล้วไง ยังไม่ได้คุยสักหน่อยถึงคุยจริงเนี่ยแล้วมันจะทำไมก็บิวเบื่อที่ตั้มไม่ยอมไล่แม่มันนอนนี่กลับไปสักทีอ่ะ
ก็เลยหาข้ออ้างเป็นคนอื่นงั้นเหรอ พอกันที ไปเลยครับแม่เราไปจากที่นี่ดีกว่า
คุณจะไปไหน คุณไปไหนไม่ได้ทั้งนั้นอ่ะ คุณลืมไปแล้วเหรอว่าที่คุณอยู่ดีกินดีทุกวันเนี้ยก็เพราะใคร ถ้าคุณจะไปก็อย่าหวังว่าจะได้กลับมา
กลับมาก็บ้าแล้วคุณทำกับแม่ผมขนาดนี้ เชิญคุณอยู่กับเพื่อนคุณไปเถอะ อดตายยังดีกว่าอยู่กับคนแบบคุณนะ ไปครับแม่
จะไปไหนก็ไป
นี่ ผัว ไม่ตายก็หาใหม่ได้
พวกเลี้ยงไม่เชื่องบิวเกลียดคนพวกนี้เข้าไส้เลยพี่แอนพาบิวไปช้อปปิ้งทีบิวอยากใช้เงินเนี่ยระบายอารมณ์
<laughs> เห็นทีเนี่ยจะไม่ได้แล้วล่ะจ้ะ
ทำไมไม่ได้อะก็ไหนพี่แอนบอกว่าจะพาบิวเนี่ยไปทำอะไรแก้เซ็งไง
เพราะว่าภารกิจของพี่อะลุล่วงแล้วอะสิ <laughs> อ่ะไหนๆก็พูดแล้วบอกตรงๆเลยก็แล้วกันนะทั้งหมดเนี่ยมันเป็นแผนของฉันเองแหละ
พูดเรื่องบ้าอะไรเนี่ย
<laughs> ก็ฉันเนี่ยวางแผนให้แกเนี่ยเลิกกับผัวแกไง
พูดเรื่องบ้าอะไร
ฉันก็หลอกให้แกเนี่ยเลิกกับผัวแกไงนางโง่
พี่แอนพี่ทำแบบนี้กับฉันทำไม
ก็เพื่อช่วยผัวฉันไง ฉันเคยขอแกดีๆแต่แกไม่ช่วยฉันก็เลยเขี่ยมือดีของบริษัทแกออกนั่นก็คือตั้ม ถ้าเกิดว่าบริษัทแกไม่มีตั้มเนี่ย มันก็เหมือนกับว่าบริษัทแกเนี่ยไม่มีอะไรเลย กระจอก
แกนางบ้า
ช่วยไม่ได้นะฉันจะรอดูวันที่บริษัทของแกเนี่ยล้มละลายก็แล้วกันนางบิวน้องรัก บ๊ายบาย
ข้อความอะไรอ่ะ ขายเงินดิจิตอล 5,000 รับ 10,000 สนใจติดต่อได้เลยครับ เงินอะไรวะ ซื้อ 5,000 ได้รับ 10,000 <laughs> สนใจค่ะ อืม เงินอะไร อ่ะ ใครโทรมาเนี่ย สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณป้าเนี่ยสนใจจะซื้อเงินดิจิตอลใช่ไหมครับ
เออสนใจค่ะ เออแต่ป้าน่ะยังไม่รู้เลยว่ามันคืออะไรแล้วป้าต้องทำยังไงอ่ะ
งั้นป้าสะดวกมาเจอผมไหมครับเดี๋ยวผมจะเล่ารายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับเงินดิจิตอลให้ฟังนะครับ
เออเออก็ได้จ้ะ
โอเคครับป้างั้นเดี๋ยวผมส่ง location ไปให้นะครับป้า เดี๋ยวยังไงค่อยว่ากันนะครับสวัสดีครับ
จ้าจ้า โอ้โห เงิน5,000แลกกับเงิน10,000โอ้ยมันคุ้มนะเนี่ย
เสร็จฉันล่ะ <sighs> ชื่นใจจริงๆเว้ย สวัสดีครับป้า คุณป้ารอนานไหมครับพอดีผมติดลูกค้าอีกคนหนึ่งอยู่ครับ
สวัสดีค่ะคุณคือคนที่ขายเงินดิจิตอลใช่ไหมคะ
ใช่ครับงั้นผมขออนุญาตนั่งก่อนนะครับ คุณป้าพอจะทราบไหมครับว่าเงินดิจิตอลเนี่ยมันคืออะไร
ไม่เลยค่ะ
ไม่เป็นไรครับงั้นเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังนะครับ เงินดิจิตอลเนี่ยเป็นเงินอีกประเภทหนึ่งที่ไม่ใช่เงินสดนะครับ ใช้จ่ายผ่าน digital wallet นะครับสมมุติป้าไปซื้อของเนี่ยป้าก็จ่ายผ่านแอปพลิเคชันได้เลยไม่ต้องใช้เงินสดเลยนะครับ
เออแล้วป้าต้องทำยังไงบ้างคะ
ง่ายมากๆเลยนะครับแค่ป้าวางเงิน 5,000 บาทเนี่ยเดี๋ยวผมจะให้ป้าโหลดแอปพลิเคชันแล้วก็ลงทะเบียนนะครับแค่เนี้ยป้าก็จะมีเงินดิจิตอลไปใช้10,000 บาทเรียกได้ว่าได้กำไรเท่าตัวเลยนะครับป้า
เออแป๊บหนึ่งนะคะขอป้าตัดสินใจก่อน
สวัสดีครับ สนใจซื้อเงินดิจิตอลเหรอครับ ทำไงดีเนี่ย อ๋อพอดีผมติดลูกค้าอีกคนหนึ่งอยู่อะครับ ลูกค้ากำลังตัดสินใจอยู่อะครับ ฮะ จะโอนตอนนี้เลยเหรอครับ
ตกลงค่ะป้าซื้อ
ผมต้องขอโทษด้วยนะครับพอดีคุณป้าเนี่ยเขาตัดสินใจซื้อแล้วอะครับ ต้องขอโทษทีนะครับ ตกลงคุณป้าซื้อใช่ไหมครับ
ค่ะค่ะ นี่ค่ะ 5,000
โอเคครับ งั้นเดี๋ยวผมขอมือถือป้าได้ไหมครับ พอดีผมจะติดตั้งแอปพลิเคชันให้นะครับ แล้วก็จะให้ป้าเนี่ยกรอกข้อมูลครับ
นี่ค่ะ
นี่ครับ เดี๋ยวป้ารบกวนกรอกข้อมูลบัญชีธนาคาร วันเดือนปีเกิด แล้วก็เลขบัตรประชาชนด้วยนะครับ อ๋อ และที่สำคัญนะครับ ป้าอย่าลืมใส่รหัสบัญชีธนาคารด้วยนะครับ
ต้องใส่ข้อมูลธนาคารด้วยเหรอคะ
ใช่ครับป้า เพื่อที่เงินดิจิตอลเข้าเนี่ย มันจะได้ลิงก์กับบัญชีธนาคาร ป้าจะได้ใช้ง่ายๆไงครับ
เออก็ได้จ้ะ เรียบร้อยแล้วจ้ะ ป้าต้องทำยังไงต่อ
ทีนี้เนี่ยป้าก็กดยืนยันตรงนี้ได้เลยนะครับ
กดแล้วจ้ะ
โอเคครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับป้า
เสร็จเรียบร้อยแล้วเหรอคะ
ใช่ครับ ทีนี้เนี่ยป้าก็เอาแอปพลิเคชันนี้นะ ไปใช้จ่ายได้ตามใจชอบเลยนะครับ
โอเคค่ะ
อ๋องั้นเดี๋ยวผมขอตัวก่อนนะครับ พอดีมีติดลูกค้าอีกรายนะครับ
ค่ะค่ะ
ขอตัวก่อนนะครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
โอ้โห ได้เงินฟรีมาตั้ง 5,000 เอาไปซื้อของไว้ดีกว่า ซื้อตุนไว้เยอะๆเลยก็แล้วกัน ไหนๆก็ได้เงินฟรีมาตั้ง 5,000 แล้ว ทั้งหมดเท่าไหร่จ๊ะ
โหซื้อเยอะจังเลยนะป้า ทั้งหมด 3,450 บาทจ้ะ
จ้ะจ้ะเดี๋ยวป้าจ่ายเป็นเงินดิจิตอลนะ
ฮะ เงินดิจิตอลอะไรนะป้า
เอาก็เงินดิจิตอลไง เอ็งไม่รู้จักเหรอ
รู้จ้ะป้า แต่ว่าเงินดิจิตอลเนี่ยเขายังไม่ได้กันไม่ใช่หรอ
จะไม่ได้ได้ไง ป้าเพิ่งได้มาเนี่ย ไม่เชื่อเองดูสิ นี่ไงแอปจ่ายตังค์
ป้า นี่มันแอปอะไรเนี่ย หน้าตาเหมือนไวรัสเลย ป้าไปโหลดมาได้ไงเนี่ย
เอ้า ก็คนที่ขายเงินดิจิตอลไงมาโหลดให้ป้า
ป้า ฉันว่าป้าโดนหลอกแล้วแหละ เงินดิจิตอลเนี่ย ยังไม่มีใครในประเทศเขาได้กันเลยนะ เขาได้กันปีหน้านู่น อีกอย่างอ่ะ ถ้าได้อ่ะไม่ต้องดาวน์โหลดแอปอะไรทั้งนั้นแหละ สงสัยป้าจะโดนมิจฉาชีพหลอกให้เข้าแล้วแหละ
ฮะอย่าบอกนะว่าป้าเสียเงินฟรีๆ
ชัวร์100%เลยป้า
โอ้ยแล้วป้าจะทำยังไงเนี่ย
แล้วสรุปของพวกนี้ป้าจะเอายังไงเนี่ย จะซื้อไหม
เออเดี๋ยวป้าสแกนจ่ายให้ก็ได้ ฮะ
เป็นไรอ่ะป้า
เงินป้าในบัญชีหายหมดเลย เงินป้าหายไปได้ยังไงล่ะเงินป้าหายไปหมดบัญชีเลย
ฉันว่ามันต้องเป็นเพราะว่าแอปที่ป้าติดตั้งแน่ๆเลย มันคงเป็นแอปดูดเงินนะป้า
งั้นเดี๋ยวผมขอมือถือป้าได้ไหมครับ พอดีผมจะติดตั้งแอปพลิเคชันให้นะครับ แล้วก็จะให้ป้าเนี่ยกรอกข้อมูลครับ
เวรละทีนี้ทำไงดีอะ
ป้า ฉันว่าป้ารีบไปแจ้งความเถอะ แล้วก็บอกครอบครัวป้าด้วย
ถ้างั้นป้าไปละ
แม่เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
บิวแม่โดนไอ้วิชาชีพมันหลอกให้แม่ซื้อเงินดิจิตอลน่ะ แล้วแถมยังหลอกให้แม่โหลดแอปให้มัน แล้วมันก็ดูดเงินในบัญชีแม่ไปหมดเลยอ่ะ
ฮะ โอ้ยแม่เงินดิจิตอลเนี่ยเขายังไม่ให้กันเลยทำไมแม่ทำอะไรไม่ปรึกษาฉันก่อนเลยเนี่ย
ใครจะไปรู้ล่ะก็เห็นเงินมันเยอะน่ะซื้อ5,000ได้10,000นะใครจะไม่สนใจแล้ว
แม่แล้วเป็นไงล่ะทีเนี้ยโดนหลอกจนเกลี้ยงบัญชีเลยเนี่ย
อย่าเพิ่งมาว่าแม่เลยนะแม่ว่าเราหาทางจับไอ้พวกวิชาชีพมันเข้าคุกดีกว่านะ
บล็อก บล็อก บล็อกให้หมด <laughs> ไม่อยากจะเชื่อเลยนะ ว่าจะมีไอ้พวกโง่ให้หลอกง่ายๆเหลืออยู่อีกเนี่ย <sighs> แบบนี้หากินได้อีกนานเลยเรา <laughs> อะไรวะเนี่ย สนใจซื้อเงินดิจิตอล <laughs> อย่างนี้ก็เสร็จฉันดิวะ <laughs> ฮัลโหล สวัสดีครับ สนใจซื้อเงินสดดิจิตอลใช่ไหมครับ สะดวกนัดเจอไหมครับคุณลูกค้า ทำไมยังไม่มาอีกเนี่ยฮะ สวัสดีครับ นี่เป็นลูกค้าที่จะซื้อเงินดิจิตอลใช่ไหมครับ
สวัสดีค่ะ
เอาเป็นว่าเชิญนั่งก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายรายละเอียดเกี่ยวกับเงินดิจิตอลให้ฟัง
ไม่ต้องค่ะ เสียเวลา ฉันซื้อเลยค่ะ 5,000 ใช่ไหมคะ
คือปล่อยสิครับ เอ้ยเอ้ยอะไรวะเนี่ย
คิดเหรอว่าทำชั่วแล้วจะลอยนวลไปได้ง่าย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตำรวจเหรอเฮ้ย เฮ้ย
ไอ้ช่วยแล้ว
เฮ้ย เฮ้ย
แกหลอกฉัน
แม่ใจเย็น
นี่พวกแกรู้จักกันเหรอ
เออสิวะ แกทำไมทำมาหากินสุจริตไม่ได้เหรอทำไมต้องมาหลอกคนอื่นด้วย
ก็ใครจะให้ป้าโง่เองอะคนอย่างป้าเนี่ยเห็นแกได้แบบเนี้ยก็เลยต้องโดนหลอกง่ายๆแบบนี้แหละ
เอาตัวไปเลยค่ะคุณตำรวจ คนแบบนี้มันต้องไปสำนึกผิดในคุก
โอ้ยไปด้วยไปครับอีไป ไป ไป ไป
โชคดีนะแม่ที่จับตัวมันได้ ไม่งั้นเนี่ยมันต้องไปหลอกคนอื่นอีกเยอะแยะแน่ๆเลย
ไอ้พวกคนชั่วพวกเนี้ยเมื่อไหร่มันจะหมดไปจากสังคมนี้ก็ไม่รู้
แม่ คนชั่วนะ มันไม่หมดไปง่ายๆหรอก สิ่งที่สำคัญอะเสพสื่อยังมีสติ คิดให้ถี่ถ้วน ถ้าเรามีสตินะแม่ ก็ไม่มีใครมาหลอกเราได้ คราวหน้าคราวหลังอะแม่ต้องห้ามหลงเชื่ออะไรง่ายๆนะ ช่วงเนี้ยวิชาชีพออนไลน์มันเยอะ เข้าใจไหมแม่
เข้าใจแล้วจ้า
ตามไปโรงพักเถอะแม่ เอาโทรศัพท์เป็นหลักฐานด้วยไป